อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากไม่ว่าการเจรจาขายสโมสรจะลงเอยยังไงก็ตาม เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนยูไนเต็ดพอใจการทำงานและแนวทางต่างๆในการสร้างทีมของเทนฮากนับตั้งแต่มาถึงสโมสรเมื่อกลางปีที่แล้ว จึงร่างแผนการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับผู้จัดการทีมชาวดัตช์เอาไว้ แม้เทนฮากเพิ่งเซ็นสัญญาคุมแมนยูไนเต็ดเมื่อปีที่แล้วและยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่สโมสรต้องการรับประกันอนาคตให้มั่นคงและมอบรางวัลตอบแทนให้กับอดีตโค้ชอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยสัญญาฉบับใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เปลี่ยนแปลงแผนการนี้ แม้การเจรจาเทคโอเวอร์สโมสรที่มีมูลค่ากว่า หกพัน ล้านปอนด์ยังคงดำเนินอยู่ และไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยยังไง เทนฮากจะยังคงได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่ายไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรหรือประธานคนใหม่ก็ตาม ทั้งนี้เทนฮากเพิ่งพบกับเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในอังกฤษขณะเดินทางมาเยี่ยมชมสนามซ้อมแคริงตันของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และกำลังเจรจาเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรกับตระกูลเกลเซอร์ โดยต้องลงแข่งขันกับชีคจัสซิมบินฮามัดอัลธานีของกาตาร์ โมฮัมเหม็ดคูดูสแข้งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมออกมาตอบสนองข่าวลือที่ถูกจับไปเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮาก ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้หลังซัดไป สิบแปด ประตูจาก สามสิบห้า นัดในทุกรายการ ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากได้ตัวไปเสริมเกมรุกในซีซั่นหน้า ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่อาแจ็คแต่ผมจะมีความสุขยิ่งกว่านี้หากเราคว้าดับเบิลแชมป์ได้ ผมเล่นและพัฒนาได้ดี ตอนนี้เป็นเรื่องของการเจรจาและการประเมินมูลค่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่นั่นมันต้องดำเนินการกับตัวแทนของผม ผมต้องการมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันชิงตำแหน่งทั้งหมด กรีนวูดวางแผนวิวาห์กับแฮร์เรียต รอบสันแฟนสาวคู่กรณี เมสันกรีนวูดกองหน้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนเตรียมเข้าวิวาห์กับแฮร์เรียต รอบสันแฟนสาวคู่กรณี แม้ว่าจะเคยมีประเด็นดราม่ากันจนถึงขึ้นลงขึ้นศาลและถูกสโมสรสั่งพักงานมาแล้วก็ตาม เมื่อช่วงต้นปีก่อนร็อบสันเคยกล่าวหากรีนวูดว่าทำร้ายร่างกายเธอและบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับเขาจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต โดยกรีนวูดถึงขั้นถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวและถูกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสั่งพักงานแบบยาวๆ ปัจจุบันศาลตัดสินให้กรีนวูดพ้นผิดจากทุกข้อกล่าวหาไปแล้ว เพียงแต่สาเหตุเป็นเพราะพยานหลายคนไม่ให้ความร่วมมือในการพิจารณาคดี ไม่ใช่เพราะหลักฐานมันบอกว่ากรีนวูดเป็นผู้บริสุทธิ์ และก็ทำให้ร็อบสันกับกรีนวูดกลับมาคบกันเมื่อช่วงต้นปีนี้ ล่าสุดเดอะซันสื่อจากอังกฤษได้ออกมาให้ข้อมูลได้ว่ากรีนวูดและร็อบสันคิดที่จะแต่งงานกัน และฝ่ายชายก็แจ้งเรื่องนี้ให้ครอบครัวรู้แล้วด้วย โดยที่จริงตอนนี้ร็อบสันก็กำลังตั้งท้องลูกของทั้งคู่อยู่ ซึ่งกำหนดการคลอดน่าจะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์ ทั้งนี้ไม่กี่วันก่อนมีการจับภาพได้ว่าทั้งคู่ได้เดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขาไปทำอะไร หงส์และผีเปิดศึกนอกสนามแย่งแข้ง ห้าสิบ ล้านปอนด์หลังต้นสังกัดรั้งไว้ไม่ไหว มีรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองคู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเปิดศึกนอกสนามไล่ล่าตัวแข้งที่มีมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ไปร่วมทีมในช่วงจบฤดูกาล แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเตรียมตกเป็นคู่แข่งนอกสนามกันอีกครั้งในการเซ็นสัญญากับรูเบนเนเวสในช่วงซัมเมอร์ โดยมีรายงานว่าวูฟแฮมป์ตันเตรียมทำใจไว้แล้วที่จะเห็นดาวเตะวัย ยี่สิบหก ย้ายออกจากถิ่นโมลินิวกล่าวเมื่อจบฤดูกาล ทั้งนี้เนเวสเป็นแกนหลักของไอ้หมาป่าตั้งแต่พวกเขาเลื่อนชั้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบแปด แต่กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน เมื่อเข้าสู่สัญญาปีสุดท้าย ซึ่งกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลหน้า เนเวสตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลมาระยะหนึ่งแล้ว ว่ากันว่าทั้งสองสโมสรคอยจับตาดูพัฒนาการของเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแง่ของการขาย แต่ดูเหมือนว่าในที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเดอะมิเรอร์อ้างว่าวูฟเต็มใจปล่อยเนเวสออกไปแสวงหาความท้าทายใหม่นอกถิ่นโมรินิวเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง รายงานข่าวเผยว่าวูฟจะรับฟังข้อเสนอของเนเวสในช่วงฤดูร้อน แม้ว่าพวกเขาจะต้องการปล่อยไปค้าแข่งกับสโมสรในต่างประเทศมากกว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรยังคงแน่นแฟ้น โดยเนเวสไม่น่าจะสร้างปัญหาใดๆให้กับสโมสร หากเขาถูกปฏิเสธไม่ให้ย้ายไปที่อื่นก่อนฤดูกาลหน้า ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าวูฟคาดหวังว่าเนเวสจะย้ายออกไปก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลปัจจุบัน แม้ว่าในที่สุดพวกเขาจะสามารถรั้งตัวดาวเตะโปรตุเกสไว้ได้อีกอย่างน้อยหนึ่งปี หากสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ มีโอกาสที่เนเวสจะเซ็นขยายสัญญาของเขาในเดือนกันยา เพื่อป้องกันไม่ให้วูฟเสียเข้าไปแบบฟรีๆในปี สองพันยี่สิบสี่ แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะบรรลุข้อตกลงในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าว โดยทั้งสองสโมสรกระตือรือร้นที่จะปรับปรุงตำแหน่งกองกลาง เมื่อมีการเปิดให้ยื่นข้อเสนอในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าพวกเขาอาจเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดในการต่อสู้เพื่อแย่งตัวเนเวส และยังคงต้องดูต่อไปว่าเขาจะย้ายไปสเปน หรืออยู่ต่อในพรีเมียร์ลีก มีรายงานว่าเนเวสได้รับการจับตามองจากแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับคาเซเมโร่จากเรอัลมาดริด แม้ว่าทางดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตฮีโร่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะยืนยันว่าเอริกเทนฮาก ฉลาดกว่า หากไปมองนักเตะรายอื่น เมื่อดูจากชื่อเสียงของกองกลางที่เขามีอยู่แล้ว โดยเขาบอกกับเบรดเฟดว่า รูเบนเนเวสจะเล่นตรงไหน ถ้าเขาไปอยู่กับแมนยูไนเต็ด คุณมีอีริกเซน คุณมีแฟร์นาน และในความคิดของผมรูเบนเนเวสก็คล้ายกับผู้เล่นสองคนที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดอยู่แล้ว การซื้อผู้เล่นโดยสักแต่ว่าให้ได้ซื้อ ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีในความคิดของผม ผู้เล่นบางคนมีความสุขที่ได้มาที่สโมสร และได้เป็นผู้เล่นในทีม แต่ก็มีผู้เล่นคนอื่นที่ต้องการลงเล่นตลอดเวลา เมื่อชื่อคุณไม่ยิ่งใหญ่พอ การเรียกร้องที่จะต้องลงเล่นตลอดเวลาก็จะยากขึ้นมาก หากคุณเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงโด่งดัง การลงเล่นทันทีเมื่อคุณย้ายไปสโมสรใหญ่จะง่ายกว่าสำหรับคุณ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ผมไม่เชื่อว่ารูเบนเนเวสจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สื่ออิตาลีเผย สองบิ๊กพรีเมียร์ลีกเตรียมกระชากวลาโฮวิชจากยูเวนตุส เกาโชเมคาโตสื่อลูกหนังแดนมักกะโรนีประโคมข่าว อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีโอกาสจะได้ลายเซ็นของดูซานวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสไปครอบครองมากที่สุด ในปีนี้หัวหอกชาวเซอร์เบีย ระเบิดผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับยูเวนตุสด้วยการซัดไปถึง สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากทุกรายการ ซึ่งก็ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรดังทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ทั้งสองทีมนี้ติดตามดูฟอร์มของวลาโฮวิชมานานแล้ว มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลต้องการเพิ่มคุณภาพเชิงลึกในแดนหน้า หลังจากมีกาเบรียลเคซุสยืนเป็นกองหน้าตัวเป้ารายเดียวเท่านั้น ส่วนคนอื่นอย่างบูคาโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็เป็นตัวริมเส้น ขณะที่เอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยากได้คนที่เข้ามาแบ่งเบาภาระของมาคาแรชฟอร์ด ที่เป็นตัวหลักในการจบสกอร์เพียงคนเดียว ซึ่งชื่อของดูซานวลาโฮวิชก็เป็นเป้าหมายลำดับแรกๆที่สนใจในการคว้าตัวมาร่วมทีม สำหรับดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ยังมีสัญญากับยูเว่ถึงปี สองพันยี่สิบหก และถูกตั้งค่าตัวไว้สูงกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว